คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปใหม่ที่ไม่เคยทำคลิปนี้มาก่อนนะครับจะมาทำการนะครับผมพูดถึงยอดวิวย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับผมหรือหลายๆช่องทางเนี่ยที่เอามารวมกันนะครับผมของการสรุปผลละครนะฮะการชมย้อนหลังนะครับหลายๆเรื่องหลายๆช่องนะครับพอดีว่าที่ผมต้องมาทำคลิปพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยเนื่องจากล่าสุดเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโต้กันเหลือเกินระหว่างแฟนๆของหลายๆช่องนะครับหลังจากที่สรุปเรตติ้งผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์นะครับผมมันก็มีการตอบโต้กันนะครับระหว่างแฟนคลับทั้งสองช่องนะฮะระหว่างยอดชมย้อนหลังนะครับผมของเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์กับกลิ่นกาสลองนะครับซึ่งอ่าเรตติ้งของผู้บ่าวอินดี้เนี่ยเยอะกว่าแต่ว่ากลิ่นกาสลองเนี่ยเรตติ้งต่ำกว่านะครับแต่ว่ายอดวิวชมย้อนหลังเนี่ยเยอะกว่าอ่ามันก็เลยเป็นการถกเถียงกันนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงในกรณียอดวิวย้อนหลังนะครับจะจัดสิบอันดับที่แต่ละช่องทางเนี่ยที่เขาสรุปผลออกมาแล้วนะครับว่ามียอดรวมเท่าไหร่ต้องบอกว่าอันนี้ผมมาทำคลิปเล่นๆนะย้ำเลยว่าเล่นๆนะครับผมไม่ต้องจริงจังกันขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่ายอดวิวที่การสรุปเนี่ยแต่ละแต่ละครั้งแต่ละเว็บหรืออาจจะไม่ใช่ปัจจุบันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเพิ่มพูนไปมากกว่านี้หรือไม่คลิปเขาอาจจะลบทิ้งไปแล้วเพื่อไปเผยแพร่ในทางช่องทางอื่นอาจจะไม่มีการเพิ่มยอดวิวณปัจจุบันอาจจะยุติการเพิ่มไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมีการสรุปผลไว้เมื่อในอดีตและปัจจุบันซึ่งในอนาคตแน่นอนมันต้องเพิ่มเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ผมจะพูดถึงนะที่เขาสรุปเอาไว้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมมามาพูดในคลิปเนี่ยไม่ใช่ผมเป็นคนคิดเองหรือจัดอันดับเองนะครับก็ผมก็ไปหยิบยกมาจากเว็บไซต์ต่างๆที่เขานำมาสรุปนะครับถ้าไม่พอใจใครแฟนคลับช่องไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมผมจะหยิบยกมาสิบอันดับนะครับที่มียอดชมย้อนหลังสูงที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าอันดับที่สิบนะครับผมได้แก่เรื่อง Wake Up Shini The Series นะครับเรื่องนี้นะครับผมเป็นซีรีส์จากทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผลิตโดยบริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็นำแสดงโดยพี่จักรจันทร์นะครับสิรินะครับผมนักแสดงจากทางช่องเจ็ดสีที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับผมยอดวิวรวมนะครับทะลุห้าสิบล้านวิวนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเพิ่มพูนไปมากกว่านี้นะครับผมยอดวิวย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ ไลน์ ที วี นะครับผมเพราะว่าเขาเผยแพร่ย้อนหลังอยู่ที่ ไลน์ ที วี นะครับอยู่ที่อันดับสิบครับอันดับเก้าครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมชื่อเรื่องว่าเพราะรักมันซับซ้อนนะครับเรื่องนี้ก็มีนักแสดงชั้นนำมากมายนะครับผมนำแสดงโดยแตงโมพัชรธิดานะครับผมเรื่องนี้นะครับผมยอดชมเผยแพร่ที่ ไลน์ ที วี นะฮะเท่านั้นเลยนะฮะทะลุ หกสิบ ล้านวิวนะครับผมแล้วปัจจุบันเนี่ยน่าจะเพิ่มมากกว่านี้แล้วนะครับผมเพราะรักมันซับซ้อนอยู่ที่อันดับเก้าครับอันดับที่แปดนะครับผมซีรีส์ความรักนะครับระหว่างชายกับชายนะครับชื่อเรื่องว่าบังเอิญรัก Love by Chance นะครับยอดวิวรวมนะครับทะลุหนึ่งร้อยล้านวิวนะฮะและปัจจุบันเนี่ยเพิ่มพูนมากไปกว่านี้เยอะแล้วนะฮะอยู่ที่อันดับที่แปดครับอันดับที่เจ็ดนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยดังมากในช่วงเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือซีรีส์นะครับผมจากทางนาดาวบางกอกนั่นเองเรื่อง I Hate You I Love You นั่นเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยถูกสรุปผลอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองล้านวิวนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่าคลิปเนี่ยหรือว่าตัวหนังเนี่ยยังอยู่ใน ไลน์ ที วี หรือเปล่านะครับถ้าอยู่เนี่ยยอดวิวมันต้องเพิ่มมากกว่านี้แล้วนะครับอยู่ที่อันดับเจ็ดครับ I Hate You I Love You ครับอันดับที่หกครับปัจจุบันเนี่ยกำลังออกอากาศอยู่เลยนะฮะซึ่งถ้าจบเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทะลุห้าร้อยล้านวิวนะครับแต่ตอนนี้นะปัจจุบันอยู่ที่อันดับหกอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวนั่นเองนะครับนำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนกนะครับประกบคู่กับดีเจพุทธนะครับตอนนี้เนี่ยยอดวิวรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านวิวนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกว่าหนังจะจบเนี่ยต้องเพิ่มพูนห้าร้อยกว่าล้านวิวแน่นอนนะครับอาจจะแซงเมียสองพันสิบแปดไปเลยนะครับใบไม้ที่ปลิดปลิวนะครับอยู่ที่อันดับที่หกครับอันดับที่ห้านะครับผมซีรีส์วัยรุ่นนะครับมีถึงสามซีซั่นด้วยกันนั่นคือเรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนะครับผลที่นำมาสำรวจนะครับผมนั่นคือฮอร์โมน The Final Season นะครับนั่นคือซีซั่นที่สามนะครับคือเป็นตอนจบของฮอร์โมนเรื่องนี้นั่นเองนะครับนำแสดงโดยนักแสดงวัยรุ่น gen ใหม่นะครับผมจากนาดาวบางกอกนะฮะตอนนั้นเนี่ยผลิตโดยบริษัท จี ที เอช นะครับยอดวิวจาก ไลน์ ที วี นะครับผมทะลุหนึ่งร้อยหกสิบล้านวิวนะครับและปัจจุบันเนี่ยน่าจะมากกว่านี้แล้วนะครับผมฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่นที่สามนะครับอยู่ที่อันดับที่ห้าครับอันดับที่สี่ครับเป็นละครจากทางช่องวันนะครับผมเป็นละครสะเทือนขวัญนะเกี่ยวกับการถูกข่มขืนของแม่ลูกหนึ่งคู่นะครับนั่นคือเรื่องล่านั่นเองนะครับ
ฉันสอนเธอไปทุกอย่างแล้ว ขอให้สนุกกับการล่า
เรื่องล่าเนี่ยออกอากาศทางช่องวันนะครับแล้วมีย้อนหลังให้ชมทาง ไลน์ ที วี นะครับยอดวิวรวมดูย้อนหลังนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านวิวนะครับและปัจจุบันเนี่ยน่าจะเพิ่มมากกว่านี้แล้วนะครับผมอยู่ที่อันดับที่สี่ครับผมล่าครับอันดับที่สามนะครับมีหลายเรื่องด้วยกันนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมเป็นกระแสในโซเชียลอย่างมากนะฮะแต่ว่าเรตติ้งเนี่ยก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ยอดชมย้อนหลังเนี่ยเยอะมากๆนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สองร้อยล้านวิวนะครับนั่นคือเรื่องเลือดข้นคนจางนั่นเองนะครับแล้วก็ได้รางวัลไปหลายรางวัลเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือตัวละครนะครับเลือดข้นคนจางครับผมอยู่ในอันดับที่สามครับและอันดับที่สามเรื่องต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลงนะครับผมกระแสแรงมากนะครับผมมีให้ชมทั้งใน YouTube แล้วก็ ไลน์ ที วี นะครับแล้วก็ในแอปพลิเคชัน Mello นะครับยอดวิวรวมถึงสามช่องทางนะครับผมอยู่ที่ สองร้อย ล้านวิวบวกบวกบวกซึ่งต้องมากกว่า สองร้อย ล้านวิวอย่างแน่นอนเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยพระนางก็คือมาริโอเมาเลอร์ประกบคู่กับคิมเบอร์รี่นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็กระแสแรงเหมือนกันนะครับและเรตติ้งก็สูงด้วยนะครับยอดวิวอยู่ที่ สองร้อย ล้านวิวนะครับทองเอกหมอยาทัชลงอยู่ที่อันดับสามนะครับและอันดับสามอีกเรื่องนึงนะครับผมจบไปหมาดๆเลยนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งจบไปแต่กระแสย้อนหลังเนี่ยแรงมากๆนะครับแรงไม่มีตกเลยนะฮะนั่นคือเรื่องกลิ่นกาสลองนั่นเองนะครับทะลุสองร้อยล้านวิวแล้วเรียบร้อยนะฮะมีให้ชมสามช่องทางนะครับผมนั่นคือ YouTube นะครับผมแล้วก็แอปพลิเคชัน Mello นะครับแล้วก็ทาง ไลน์ ที วี นะครับยอดวิวอยู่ที่สองร้อยล้านวิวนะครับยาย่านะครับผมประกบคู่กับเจมมานะครับอยู่ที่อันดับสามนะครับอันดับที่สองนะครับผมเมีย สองพันสิบแปด นะครับยอดวิวรวมนะครับผมอยู่ที่ห้าร้อยล้านวิวนะครับซึ่งตอนที่สรุปผลเนี่ยยังไม่ถึงห้าร้อยล้านวิวนะครับกำลังจะทะยานสู่ห้าร้อยล้านวิวแต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะถึงแล้วนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่าในโซเชียลเนี่ยดังมากๆเลยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำเรตติ้งให้สูงมากสำหรับช่องวันนะครับผมแล้วก็มีให้ชมย้อนหลังทาง ไลน์ ที วี นะครับอันดับที่สองเรื่องต่อไปนะครับคือเรื่องพรหมลิขิตครับเรื่องนี้นะครับผมก็ได้บี้สุกฤษฎิ์นะครับผมประกบคู่กับเอเชอร์นะครับเรื่องนี้เนี่ยกลับไปดังอยู่ที่ต่างประเทศนะครับผมมียอดชมย้อนหลังเนี่ยทะลุห้าร้อยล้านวิวในประเทศจีนนะครับแต่ว่าในไทยเนี่ยยังไม่มีสรุปนะครับผมเรื่องพรหมไม่ลิขิตนะครับผมอยู่ที่อันดับสองอีกเรื่องนะครับและอันดับสองอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมนั่นก็คือเรื่องกงกรรมนั่นเองนะครับกงกรรมก็เป็นละครของทางช่องสามที่มียอดชมย้อนหลังเยอะมากๆถึงกว่าห้าร้อยล้านวิวนะครับกงกรรมเนี่ยมีให้ชมย้อนหลังนะครับผมสามช่องทางนั่นก็คือทาง YouTube นะครับแล้วก็ ไลน์ ที วี แล้วก็แอปพลิเคชัน Mello นะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรตติ้งดีด้วยแล้วก็ยอดชมย้อนหลังเนี่ยสูงด้วยนะครับผมจะเห็นว่าการสรุปห้าร้อยล้านวิวเนี่ยมันคือยอดชมก่อนที่ละครจะจบนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยน่าจะสูงมากกว่านี้ไปเยอะแล้วนะครับและอันดับที่สองนะครับผมเรื่องสุดท้ายนั่นคือเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเองนะครับจริงๆแล้วบุพเพสันนิวาสเนี่ยไม่มีสรุปตายตัวนะครับผมว่ายอดวิวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับมีให้ชมย้อนหลังนะครับผมที่แอปพลิเคชัน Mello นะครับผมแล้วก็มี ไลน์ ที วี แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ายอดวิวเนี่ยที่เคยดูทาง YouTube เนี่ยตอนที่ออกอากาศปัจจุบันนะครับเขาเนี่ยลบคลิปออกนะครับผมแล้วก็นำมาฉายย้อนหลังนะครับเป็นเวอร์ชัน rerun แล้วก็เอามาให้ชมเป็นยอดวิวที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับเนื่องเนื่องจากอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโฆษณานะครับผมก็เลยต้องเอามาเปลี่ยนนะครับผมทำให้ยอดวิวเนี่ยยังไม่เป็นที่สรุปตายตัวนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยยอดวิวทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ห้าร้อยล้านบวกบวกนะครับผมก็เลยอยู่ที่อันดับที่สองนะครับและอันดับที่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเรื่องพรหมลิขิตนั่นเองนะครับผมซีรีส์จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์จากทางต่างประเทศนะครับผมซึ่งมารีเมคนะเป็นเวอร์ชันไทยนะออกอากาศทางช่องวันนะครับมียอดชมย้อนหลังนะครับผมทะลุถึงหกร้อยล้านวิวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นยอดชมที่ดังอยู่ในประเทศจีนนั่นเองนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้สรุปนะครับผมหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยเอาต่างประเทศเนี่ยมาได้ไงเอามาวัดได้ไง ทำไมไม่เอาแต่ของคนไทยล่ะ อ่ะ ถ้าคุณคิดว่าของคนไทย เอาแต่ของคนไทย งั้นก็ไปพูดย้อนถึงอันดับที่สอง ให้มันเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าคุณคิดแบบนั้นนะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมก็เลยรวบรวมมาทั้งหมดเลยแล้วกัน เพราะว่ายอดวิวมันเยอะมากๆนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงประเด็นที่ว่า เฮ้ย ทำไมไม่เอาของคนไทยอย่างเดียวล่ะ เอาของ เอาที่ดังในต่างประเทศมาทำไม เอา ถ้าเป็นของคนไทยที่ดังมียอดวิวถึง ห้าร้อย ล้าน สองร้อย ล้านอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้ได้ไงว่าต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มาดู ไม่ได้มาดูในแอปพลิเคชันของคนไทยด้วย อ่า คนไทยเนี่ยอาจจะไปดูในแอปพลิเคชันของต่างประเทศด้วยก็ได้นะครับ มันทำให้ยอดวิวเนี่ยพอสองประเทศเนี่ยดูร่วมกันก็เลยเยอะ อ่า มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับผม ไม่ต้องไปคิดมากครับผม เป็นการสรุปสรุปยอดวิวนะฮะผม ซึ่งแบบว่าปัจจุบันเนี่ยมันคงเยอะทวีคูณไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผม สิบ อันดับนะครับผมยอดชมของละครที่มีการชมย้อนหลังเนี่ยมากนะครับผม รวมๆกันเนี่ยโอ้โหหลายพันล้านยอดวิวกันเลยทีเดียวนะครับผม ยอดวิวนะครับก็การันตีการชมของผู้ชมนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยถ้าใครหลายๆคนเนี่ยเคยอ่านเรื่องเรตติ้งนะครับ จะมีคนสงสัยว่าเอ้ยเรตติ้งเนี่ยเขาวัดกันยังไงนะ จริงๆแล้วเรตติ้งเนี่ยผมก็ต้องมาอธิบายนิดนึงแบบคร่าวๆนะครับ มันเป็นการวัดเรตติ้งของบริษัทที่เขาวิจัยนะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยเป็นการวิจัยแบบสุ่มนะครับ โดยที่เอาเครื่องวัดเนี่ยไปติดตามบ้านของคนนะครับผมจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดว่าคนจำนวนเหล่านี้เนี่ยเขาดูช่องอะไรกันบ้างนะครับผม แล้วในเวลาณเวลานั้นเนี่ยเขาก็จะเอามาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นเป็นเรตติ้ง อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณจะพูดว่าเฮ้ยคนเขาไม่ดูในโทรทัศน์กันหรอกเขาดูในออนไลน์นะ แต่ว่าเรตติ้งนี่แหละมันเป็นตัวการันตีนะครับผมทำให้โฆษณาเนี่ยเข้าละครนะครับและทำให้ละครเนี่ยมันมีเรื่องต่อๆไปนะครับเป็นกระแสที่ทำให้ละครเนี่ยอยู่ได้นะ ยอดวิวออนไลน์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งโฆษณาในออนไลน์เนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่จะเข้านะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากนะครับผม ถ้าโต้เถียงกันไปเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางจบนะครับ ผมเลยเอามาทำคลิปเนี่ยให้ทุกคนได้ดูนะครับผม โอเคนะ ถ้าทำให้ใครไม่พอใจต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม จริงๆคลิปนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าผมทำเล่นๆนะ ก็ยังไงก็ถ้าเนื้อหาไหนที่ผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป